ครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการสร้างปุ่มนะครับ ในการสร้างปุ่มเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ตัวการสร้างโดยใช้ ActionScript นะครับ มันจะสร้างได้หลากหลายมากกว่านะครับ แต่ว่าสร้างเป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า ก็ทำงานได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะทำงานได้ไม่เท่ากับตัว เอส ดับเบิลยู เอฟ ที่ที่ตัว Adobe คิดไปนะครับ กดโอเคนะครับ วิธีการสร้างปุ่มนะครับไม่ง่ายเลยก็คือว่าให้ใช้ตัวสี่เหลี่ยมนะครับมาล่างเป็นวงกลมไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวหนังสือนะครับมาพิมพ์เป็นข้อความนะครับสมมติเป็นข้อความประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนสีตัวอักษรเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สีมันตัดกันกับตัวข้อความที่ที่เราใช้อยู่แต่ตัวที่ใช้พื้นหลังที่เราใช้อยู่นะครับ จากนั้นเลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวาเลือก convert to symbol หรือ เอฟ แปด นะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการ convert to symbol เป็นประเภทไหนนะครับ มี movie clip button graphic เลือก button นะครับ กดโอเค ตัวนี้จะเป็นปุ่มเรียบร้อยละนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ละนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าสมมติเกิดเป็น Flash เนี่ย มันจะมีตัวรายละเอียดของของปุ่มนะครับเรามาลองดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าตัว scene เนี่ยมันจะมีตัว symbol หนึ่งเพิ่มเข้ามา หมายความว่าไง หมายความว่าตอนนี้เราแก้ไขอยู่ที่ตัว symbol หนึ่งนะครับ ไม่ได้แก้ไขอยู่ที่หน้าหลักนะครับ เพราะฉะนั้นจะเพิ่มอะไรเนี่ย มันจะอยู่อยู่บน symbol หนึ่งทั้งหมดนะครับ ตอนนี้สถานะมีทั้งหมดสี่สถานะนะครับ สถานะแรกก็คือสถานะ up สถานะ up หมายถึงสิ่งที่ตาเห็นทีแรกนะครับ ยังไม่มีการกระทำใดๆด้วย สิ่งที่ตาเห็นทีแรกจะให้เกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับ อันที่สอง over over ก็คือเมื่อมีเมาส์ขึ้นไปชี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ copy keyframe เตรียมไว้ก่อนนะครับ over ก็คือเมื่อเอาเมาส์ไปชี้จะให้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมให้เปลี่ยนสีเลยนะครับ เป็นสีเขียว down ก็ให้เปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ เป็นสีแดงนะครับ hit เอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มละ เดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ เนี่ย ตอนนี้กดเห็นไหมฮะ เอาเมาส์ไปชี้ เปลี่ยนสี กดเปลี่ยนสีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะทำให้มันดู advanced ขึ้นนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเอาลองลองเราสถานะ hit ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้จำได้ไหมครับ O up หมายถึงสถานะปกตินะครับ over หมายถึงเมื่อเอาเมาส์ไปชี้ down หมายถึงสถานะเมื่อมีการกดนะครับ แล้ว hit หลักคืออะไรนะครับ ผมลองขยับให้ดูนะครับ สมมุติผมขยับพื้นที่ของ hit มาตรงนี้ สังเกตนะครับ พื้นที่เดิมจะอยู่ที่เดิมหมดเลยนะครับ ตัว up over down นะครับ แต่พอ hit ผมเลื่อนตำแหน่งนะครับ โอเค ลองดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเอาเมาส์ไปชี้ที่ปุ่มทำงานไหมครับ ไม่ทำงานนะ แต่พอผมเอาเมาส์ไปชี้ข้างล่างเห็นไหมครับ มันก็จะทำงาน เพราะฉะนั้น hit หมายถึงพื้นที่ในการทำงานนะครับ พื้นที่ในการทำงาน ทีนี้มันมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยนะครับ ในลักษณะของการใช้ hit แบบนี้เนี่ยนะครับตัว เอช ที เอ็ม แอล ห้า ยังไม่ support นะครับ ยังไม่ support เราสร้างได้แค่ปุ่มปกตินะครับ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ hit อะไรประมาณนี้ได้นะครับ เพราะลูกเล่นก็ลดลงเล็กน้อย แต่มันก็สามารถเป็นปุ่มได้อยู่ดีนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอากลับมาแล้วกันนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการให้เมื่อ over แล้วให้มีรูปภาพด้วย ผมทำยังไงนะครับ ผมก็ไปที่ไฟล์เลือก import to library นะครับผมเลือกเป็น JPEG นะครับ ตอนนี้รูปภาพอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ลากรูปภาพมันลงมา สังเกตว่า up ไม่มี over มี down ไม่มี hit ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ลองรันดูนะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปชี้ก็จะเห็นเป็นปุ่มมีภาพขึ้นมาเห็นไหมฮะ เอาเมาส์กดก็หายไปนะครับ นี่ก็คือลูกเล่นของมันอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค การสร้างปุ่มก็คงไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเอาปุ่มไปใช้อะไรยังไงได้บ้างครับ